อ้าวสรุปไม่แห้วนะครับ นี่วันนี้น้าหนวดไม่แห้วนะเว้ยนี่ สวัสดีวัยรุ่น ออกหมายกับน้าหนวดอีกแล้ววันนี้นะ กูมาคนเดียวอีกแล้ววันนี้ จริงๆแล้ววันนี้วางแผนจะไปจังหวัดนครนายกนะจะไปอ่างเก็บน้ำ คลองโบสถ์ แต่ว่า หนึ่งไอ้ลวดติดงานสอง ทางได้โทรไปสอบถามเขาแล้วแต่แรกเราว่าจะไปกางเต็นท์นอนด้วย นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าไม่เหมาะไม่ควรนะครับช่วงนี้เป็นช่วงโรคระบาดน้าหนวดก็เลยมาหาทริปตกปลาใกล้ๆบ้านนะครับก็คลองพระองค์เจ้าเหมือนเดิมนะก็ไม่ได้ไกลจากบ้านน้าหนวดสักเท่าไหร่นะ อ่ะวันนี้มาหมาย ร้านอาหารน้องเบสมั้งนะครับมีน้าท่านหนึ่งเคยทำไว้นะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้น้าหนวดขับรถผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ อ่าตรงแถวแถวต้นต้นกลางๆคลองเจ้านะครับผ่านมาเห็นผักตบมันเยอะมากเลยจะถอดใจจะกลับอยู่แล้วจะไปจะเปลี่ยนหมายไปคลองสิบสามแล้วนะครับ ก็เลยอ่ะไหนๆก็ตัดสินใจลองมาดูที่ร้านอาหารน้องเบสนิดนึงนะครับว่า หมายเป็นยังไงบ้างโอ้สวยงามนะกว้างเลยเออไปเดี๋ยวเก็บภาพให้ดูไปดูครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมของอ่าหมายนี้นะครับก็ ถ้าเป็นหมายคลองนะน้าหนวดว่าสวยเลยแหละเพราะว่า ความกว้างของลำคลองเนี่ย คือจริงๆของคลองพระองค์เจ้าเนี่ยมันจะกว้างไม่ค่อยเท่ากันนะครับแต่ตรงเนี้ย ไม่รู้ มันกว้างเป็นพิเศษนะครับมันสามารถให้เราตีเบ็ดได้นะครับพอสมควรแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเนี่ย ปลาเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ริมๆนี่เองนะ ชายชายตลิ่งเนี่ยนะเนี่ยเออก็มีปลาตัวใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าพื้นที่โดยรวมเท่าที่เห็นนะ แล้วมองว่าไม่ค่อยสวยงาม เรื่องขยะเลยนะครับเนี่ย เห็นเห็นอยู่เนี่ยมีขยะมีซองพวก อาอาหารปลานะครับไอเหยื่อตกปลาเนี่ยอะไรพวกนี้นะครับ ก็ยังไงใครที่มาหมายนี้นะ ยังไงรบกวนเก็บขยะด้วยแล้วกันนะครับจริงๆนะหนวดเองเมื่อกี้ก่อนที่จะมาถึงหมายเนี่ย ผ่านมาหลายหมายเหมือนกันลองแวะๆดูโอ้โหขยะโคตรเยอะเลยถึงว่าทำไมบางทีแบบชาวบ้านชาวช่องหรือว่าคนในพื้นที่เนี่ยเขาถึงไม่ค่อยต้อนรับนักตกปลาสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ไปทำให้เขาไม่พอใจก็เรื่องของขยะอะไรพวกนี้แหละนะครับถึงแม้มันจะเป็นที่รกร้างก็เถอะนะครับแต่ว่าเวลานักตกปลาท่านอื่นเข้ามามันก็มองแล้วเราก็ดูแล้ว ไม่น่านั่งและอะไรแบบนี้นะครับยังไงใครที่มาก็ช่วยรักษาความสะอาดกันด้วยแล้วกันนะครับเนี่ยปลาขึ้นอีกแล้วเออเอาเดี๋ยวลองดูนะครับวันนี้น้าหนวดว่าน้าหนวดเอาเหยื่อมาแค่ประมาณสัก ไม่เกินครึ่งวันก็น่าจะพอนะครับพอดีวันนี้ขออนุญาตเมียมาแค่นี้เอาไปดูกันเว้ยไปเลย อ้าววัยรุ่นนี่วันนี้เรามีนานาอีกสองท่านนะ เป็นสมาชิกที่จะมาร่วมหัวจมท้ายกับเราหมายนี้นะครับว่าฟลุกจริงๆวันนี้แรกนึกว่าจะนั่งคนเดียวซะแล้วนี่ <laughs> ยังไงวันนี้ นั้นหนวดรับรองได้ดูปลาแน่นอนนะครับไม่ของน้าหนวดก็ของน้าเขาเนี่ยแหละ <laughs> นะเอาติดตามชมครับ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงไปรุ่น นหนวดมานะหนึ่งชั่วโมงนะเขามาลงประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้ว เริ่มมีเสียงบ่นแล้ว <laughs> ลงเป็นสิบคันเลยนะครับตอนนี้เราเงียบกริบกันทั้งหมดเลยแล้วก็ไอ้ที่มันขึ้นแถวๆริมตลิ่งเนี่ยน่าจะเป็นซ็อกเกอร์นะ พอดีเมื่อกี้นะเขาน่าจะสังเกตเห็น จับแดกแม่งเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกวนๆดีนะเออแต่ตอนนี้รู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับก็คือหมายเนี่ยมันสวยมากเลยนะครับ น้ำอะไรก็ดูดีนะครับแต่น้าหนวดไม่รู้หรอกว่าแม่งน้ำใหม่น้ำเก่าน้ำอะไรมันมันไหลมาแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยสภาพที่เราเห็นว่า เอาใครเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> น่าจะเกิดอุบัติเหตุโอ้เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ขับเร็วชิบหาย ก็คือจริงๆแล้วหมายพวกนี้คือไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนอยู่แล้วนะครับน้าหนวดมาก็พอดีวันนี้เป็นวันหยุดของญาติเมียมาก็ ขับรถมาแค่นั้นเองนะ ไม่รู้ว่าน้าเขาจะมาตกชะตากรรมเดียวกันน้าหนวดหรือเปล่า น้าหนวดไปที่ไหนบรรลัยที่นั่นนะครับ <laughs> อย่าไปคิดมากนะครับการตกปลาเดี๋ยวดู นานาเขานะครับชั่วโมงสองชั่วโมง เขาจะไหวกันหรือเปล่านะครับวันนี้มาลงหลายขั้นอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ติดตามชมกันอีก นะเผื่อมีเผื่อมีปลาให้ดูนะครับวันนี้ไม่อยากแห้วเหมือนกันนะครับ อ่าน้าหนวดย้ำหนึ่งอย่างนะ มิตรภาพหลังคันนี่สำคัญมากนะครับจริงๆได้ปลาไม่ได้ปลาเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับสำหรับคนตกปลาหมายธรรมชาติจะรู้ดีอยู่นะครับบางวันได้บางวันไม่ได้นะครับแต่สำหรับน้าหนวดไม่ค่อยได้หรอกนะครับวันนี้เราเจอมิตรภาพนะครับก็มาเจอกับน้าลุงนะครับแล้วก็น้าอีกท่านหนึ่งนะครับที่มาตกปลาด้วยกัน ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนทัศนคติเรื่องของการทำ YouTube นะครับน้าก็อยากทำ YouTube น้าหนวดก็เลยปั๊บจัดการอธิบายวิธีการทำเรียบร้อยนะครับตอนนี้ น้าลุงนะน้าลุง รุ่ง fishing นะครับลองเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวตั้งแต่บัดนี้ไปน้าลุงเขาจะทำ YouTube นะครับคือเขาตกปลาบ่อยมากนะครับไปที่เขื่อนไม้เต็งไปที่ทั้งคลองด่านคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิไปหลายที่นะครับแต่ว่าเมื่อก่อนเขาไม่เคยทำคลิปเก็บไว้เลยนะครับน้าหนวดก็อธิบายเรียบร้อยนะครับตอนนี้มี ช่องเป็นของตัวเองรุ่ง fishing นะครับอย่าลืมติดตามมาด้วยนะครับ กลับมาที่ปัญหาของเราวัยรุ่น ตอนนี้น้าลุงกับ สหายของน้าลุงก็เริ่มบ่นแล้วนะ ก็เวลามันผ่านไปสองชั่วโมงอ่ะคิดดูแม่งเบ็ดลงเป็นสิบคัน ปลาแม่งไม่กระดึกเลยสักตัวหนึ่งโอ้โหเป็นไปได้ยังไงวะเออแล้วหมายนี้เป็นหมายดังของย่านไอ้อะไรวะของเจ้าด้วยนะเว้ย ครัวน้องเบสอ่ะเออ แล้วก็หมายดังไม่รู้ว่าเจอน้าหนวดนั่งหมายดับแล้วมั้งนี่ หายน้าหนวดไปที่ไหนบรรลัยที่นั่นหรือเปล่าวะ <laughs> เออแล้ววันนี้พาโอ้โห เอฟ ซี แล้วก็น้าลุงเขาเพิ่งตั้งช่องด้วยแล้วมาเจอน้าหนวดดิไม่ไม่รู้เป็นเลิกงามยามดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาเถอะนะตกปลาธรรมชาติมันก็แบบนี้แหละนะครับก็เราไปคาดการณ์อะไรกับธรรมชาติไม่ได้มันหลายปัจจัยอ่ะเออจริงๆของอ่าเหตุผลของคนตกปลาหมายธรรมชาตินั้นก็หลายเหตุผลนะครับเออเอาติดตามกันอย่างน้อยเราได้ดูบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับได้มิตรภาพด้วยนะ ไม่ไหวแล้วครับวัยรุ่นนะครับน้าลุงและสหายเตรียมตัวย้ายกันแล้วครับ <laughs> ก็ดูแล้ววันนี้จริงๆก็เรื่องของธรรมชาติเนาะ เราก็ไม่สามารถพูดได้ แม่งลงเป็นสิบคัน ไม่กินเลยไม่เอ๊ะไม่อะอะไรเลยนะครับ ก็น้าลุงอ่ะเขาก็ ปรุงเหยื่อมาอย่างดีนะ วันนี้อุตส่าห์เลิกงามยามดีทำ YouTube นะครับ ก็เดี๋ยวเขาไปแก้มือนะครับวันนี้ยังไม่หมดวันเดี๋ยวไปแก้มือที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวเห็นเขาว่าเดี๋ยวจะไป จริงๆนะเห็นนะเขาอัปเดตบอกว่าคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิตรงหัวสูบเนี่ยก็จะมีพวกปลานิลนะครับ สหายนั้นโหนดก็เคยบอกไว้เหมือนกันน้องเบิร์ตน้องเบิร์ตเคยบอกว่าไปตกปลานิลนะครับที่หัวสูบตรงนั้นแหละนะครับ แต่หลังๆก็มี เท้าพันตาเอาแหไปลงเยอะไปหน่อยนะปลานิลก็เลยเหลือตัวติ๊วๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไปตกสนุกสนุกได้ นะครับไซส์ไซส์ทอดกรอบกรอบยันหัวเลย <laughs> ทอดจริงนี่แทบจะไหม้เลย <laughs> กินได้ยันหัวนะครับนาเขาบอก อ่ะนะครับน้าหนวดเองก็เดี๋ยวรออีกสัก สองชุดนะครับเพราะว่าเสียดายเหยื่อปรุงมาแล้วนะครับขี้เกียจเอากลับแล้ว ก็นั่งเล่นอีกสักพักหนึ่งให้คลิปมันครบยี่สิบนาที <laughs> แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับกันนะครับใจเย็น เผลอๆนะน้าลุงกลับนะน้าหนวดอาจจะเจอแจ็คพอตหนึ่งตัวเออไม่แห้วนี่ก็ดีใจแล้วนะครับ ไปแล้ววัยรุ่นนะครับน้าลุง fishing นะครับกับสหายของน้าลุงอีกหนึ่งคนนะครับ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเขาไป หัวสูบที่สุวรรณภูมินะครับ ก็วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกตามตรงว่าขอโทษนะครับไม่มีปลาให้ดูอีกแล้วนะครับ แล้วก็นะลุงบอกว่ามันจะมีอีกหมายหนึ่งนะครับอยู่ในเคหธานีสี่นะครับเคหะร่มเกล้าอ่ะนะครับย่านๆเขาเรียกว่าหมู่บ้านเคหธานีสี่นะครับมันจะมีบ่อตกปลาอยู่หนึ่งบ่อนะครับ แต่รู้สึกว่าเขาไม่ให้ไม่ให้คนข้างนอกตกนะครับต้องคนที่อยู่ภายในพื้นที่นะครับเพราะที่นั่นน่าจะมีเจ้าถิ่นนะครับแต่นลุงบอกว่านลุงก็ไปตกมาบ่อยนะ ก็จนเขา เคยเห็นหน้ากันอ่ะเออก็สามารถตกได้อาจจะเป็นอีกหนึ่งหมายที่นหนูจะไปทำนะจะไปตกที่นั่นนะครับ วันนี้ ขอลุ้นกันอีกนิดนึงนะครับ ขอให้ได้สักตัวขอให้ไม่แห้วดีกว่าเออ วันนี้จะแห้วอีกแล้ววะเพิ่งแห้วมาจากอ่างเก็บน้ำเขาจุกชิบหายเอ้ย ไม่ไหวแล้ววะดูสภาพแล้ว ไม่น่าจะมีอนาคตเลยนะครับหมายนี้ <laughs> สำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้ไม่ใช่สำหรับทุกวันนะครับ เดี๋ยวน้าหนวดว่าจะเปลี่ยนเหยื่อชุดสุดท้ายแล้วก็พอละนะครับก็จริงๆแล้ว ถ้าทำอะไรไปแล้วดูแล้วมันฝืนๆหน่อยก็ อย่าไปฝืนมันเลยนะเรื่องของธรรมชาติก็ยอมแพ้ซะดีๆก็จบนะครับไปเป็นเหยื่อชุดหนึ่งดีกว่านะเดี๋ยวพอละ ต้องอ่อยหน่อย อ่อยหน่อย ไม้สุดท้ายนะครับ ตัดสินใจแล้วเดี๋ยวเราอ่อยสักหน่อย เรียกมันเข้ามา อ้าวสรุปไม่แห้วนะครับ นี่วันนี้น้าหนวดไม่แห้วนะเว้ยนี่ ยี่สกแว้นหนึ่งตัวครับโอ้โหรางวัลปลอบใจสำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าหมายนี้ยังไม่ดับนะเออเพียงแต่ว่าวันนี้มันอาจจะช้าหน่อยเท่านั้นเองนะครับยี่สกแว้นหนึ่งตัวนะครับรางวัลปลอบใจสำหรับน้าหนวด เดี๋ยวปล่อยมันไปแล้วกันเนาะเอออย่าไป ทำร้ายมันเลยนะครับวันนี้น้าหนกมาเอ้ยน้าหนวดมาตกปลาเพื่อเกมกีฬาเท่านั้นเองนะครับขอปล่อยไปแล้วกันยี่สกแว้นหนึ่งตัวนะ เนี่ย ยี่สกแว้นหนึ่งตัวนะครับ <laughs> โอ้เสียดายแทนนะรุ่งนะนะรุ่งรีบกลับไปก็น่าจะเป็นผลจากที่เมื่อกี้น้าหนวดได้อ่อยเหยื่อลงไปด้วยนะครับแล้วก็ตีเหยื่อก้อนใหญ่กว่าเดิมด้วยนะครับก็ได้ยี่สกแว้นมาหนึ่งตัวนะครับวันนี้ไม่แห้วนะครับเย้ และแล้วความพยายามของน้าหนวดมันก็เป็นผลนะครับหลังจากที่น้ารุ่งกลับไปนะครับแล้วก็น้าหนวดได้ปล่อยเหยื่อชุดสุดท้ายลงน้ำไปนะครับแต่ว่ามันแถมด้วยการอ่อยเหยื่อก่อนนะครับน้าหนวดอ่อยเหยื่อไป ชุดหนึ่งอ่ะประมาณสักครึ่งกิโลกรัมได้นะครับก็ทิ้งบอมไปตรงนั้นแล้วก็ตีไปบริเวณเดียวกันนั่นแหละที่เราอ่อยเหยื่อไว้นั่นแหละนะครับ ได้ยี่สกแว้นมาหนึ่งตัว <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรดีใจเลยแต่แม่ง มันไม่มีกระตุกไม่มีลากไม่มีอะไรไม่เอ๊ะไม่อาเลยแม่งเสือกได้ตอนเก็บเบ็ด <laughs> เอาเหอะแต่นะก็หมายนี้ก็ถือว่ายังไม่ดับนะครับก็ยังยังอยู่ได้นะครับหมายครัวน้องเบสนะครับก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็หมายนี้ยังไงก็ถ้ามาก็ช่วยกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อมกันด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นพื้นที่ของอ่าทางครัวน้องเบสเขาแต่ว่าเราก็ช่วยกันเก็บขยะที่เรานำมาด้วยนะครับยังไงหมายนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับหมายครัวน้องเบส คลองพระองค์เจ้าไชยานุชิตนั่นเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ เพจไม่ใช่เพจช่อง YouTube ของน้ารุ่งด้วยนะครับ รุ่ง fishing นะครับเออวันนี้น้าหนวดไม่แห้วเว้ย <laughs> เอาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับวัยรุ่น